สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้นำเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดขนอนเหนืออีกหนึ่งรุ่นนะมะนะครับ มาให้ชมนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น นะนารายณ์สองนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ด้านหลังเป็นรูปนารายณ์ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะครับ รูปลักษณ์อัตลักษณ์การแกะ บล็อกแม่พิมพ์สวยงามมากครับ ในเชิงช่างนะครับ ทั้งด้านหน้าและและด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเขียนว่าพระครูประหลัดพรหมนะครับ เหรียญนี้นะครับนายประวัติลง ปีหนึ่งหกนะครับ เรียกว่ารุ่นนารายณ์สองนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญสวยๆไม่ค่อยพบเจอนะครับนะ นะเหรียญนี้สวยมากครับเป็นการลมดำนะครับ หน้าตาคมชัด ต่างๆนะครับ ชัดทุกอย่างนะครับ ชัดเจนนะครับ ออกจากบล็อกต้นน้ำนะครับ ต้องชัดเจนทุกอย่างครับ สวยครับ สวยจริงๆครับ ลองชมดูนะครับ ว่าความสวยงามนะครับ หลังเป็น เป็นรูปนารายณ์นะครับ